นี่ก่เนี่ยติดไปหลงลมอมก็ไปมือนั่นเขาเท่าลีนา,นาว่ะอีเยเมืองไปมาละอ่ะคันแกเอตเกียมก,กัน เาโราอิงกำเกิน,กนเออฮลัฮลโหลฮัลโหลเออเออก็มใจหั่งก็ว่าดีทห้องกับเอวกาเอ,ออะไรวาขี้นกอะไก็เหียเอออกมาหกันเอจากนัไปกันเลยเออนา,นาคืคจุม,มงก็ออกคุมงก็ได้ไปง้ายอยู่นะคืจึจะมงได้แตนะ่นาครึจะมงคืงวนะ่วนะวาเพนาะ เออคืนจะมุ่อของขึ้นจะมุ่งทุกเต็กอ่ะเออไว้น่เมื่อเดี๋ยวเรื่องน่ะเท่งก่นอนเออไวไปต้องเดี๋ยวอ่ะเออก็ได้อ่ะ Few Moments Later

Ờ, ừ. ờ <laughs> Hello ý mà? Hello ý Mơ oh, mà ta xíu xốp nè Mơ ta xíu xốp hướng vô thanh ai xong mà bởi gì xong yô Xíu xốp xinh vần นี <kung government> ่ก <Bears> ็เอารถออกอยู <thing> ่อะมเลยวะเกิดที่มาเผาไปที่ก้าห้ามินิก็มาเผาเมวะอีห้ามินิม่เนีอารมต์อเป็นโฮนัดีลงก็ไปไม่ได้อาร์เนึ่ก็บว่าเหี่ยวสม้งหมเราเอานี่มาแล้ก็ไปอยู่ที่หนาอะเออเออ much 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 later ฮัลโหลอีเออเก่าเผา โลอีราออกมาเ anyway. นี่ยนออกมาเนี่ยอันลโลโลเมื่อข <c oughs> <c oughs> ี <establishing> ่รวดกับเพลาที่ไนพวกน่ะอันโลกับเพยวเลนเพลาราเอันอิงกาโจพวกนายโยนี่ก็เนี่ยติดไฟแรงอ่ะมืรถติดติดกอย่อ่ะก็ไปมือเนี่ยเขาเทาลีหนาวอ่ะอีไปกนงี้เนี่ยก็หันเมื่อมื่อยู่ตั้งนานี่เมือนติกับเอลปองปองกันนอนเลยไปมือเนี่ยเออกับันอ่ะกับันอกัมาเพลมาเลียวะแทงอิงกี้ นี่ทางบอกระว่างสองว่าวก็เพี้ยเฮ้ยเอออีกก็ดีไปไม่ทางาหน้าที่แกน่ะไม่ทางาหน้าที่แล้วเมื่อมางกว่าก็ดีปลาเครื่องไห้เยอะเออทามากกว่าเรื่องของเมื่อกำลังได้ two thousand years later นี่ไปกันทายกันแล้วเนี่ยเอมี้เอมือก็มาห้องเมื่อเมืออ้าเมื่อเมือไปมาละตหลานเมืองไปมาละหลหลาน